สวัสดีเจ้า สวัสดียามบ่ายนะเจ้า วันนี้วันหยุด แต่ว่าโอเดนมาเรียนหนังสือเนอะ ตี้มมร.ล้านนาวิทยาเขตสันกำแพงนะเจ้าอเดียวสกรรมกิจกรรมตอนนี้พักเที่ยงแล้วว่า พี่น้อง1/2กินข้าวกับอย่างใดนะเจ้ามมร.ตี้สันกำแพงมมร.ล้านนาสันกำแพงกินข้าวอย่างใดเดี๋ยวตัดภาพไปดูกันนะเจ้า สวัสดีเจ้าพี่น้องรัฐศาสตร์ทุกคน อันนี้ห้องโอเดสเป็นหรอเจ้า พี่ผักบุ้งสวยสุดเพราะอยู่หน้า เจ้า กับข้าวไม่อย่างห้องพี่
โอ้ยประเดี๋ยวนี้
มีลาบคั่ว
ลาบคั่ว
แคบหมูป่าแอฟอันนี้อย่างพี่จกอย่างนี้
ไหนโจ้ไปไหนหมูทอดหมูทอด
ไหน ไก่ทอด นี่หมูทอดกุนเชียงทอด
หมูทอด กุนเชียง
มีปลา
ได้ข่าวว่าห้องหนึ่งมีต่ำส้มนะครับพี่
เออเปิดจวนไปกินอยู่
แต่เปิ้ลยังมาลงมาเตื้อเปิ้ลลงบ่ลงมาเตื้อ
เจ้า ผู้ชายที่อยู่ในกล้องนี้นะคะเป็นกิ๊กเป็นแฟนของโอเดตทั้งหมดเลยนะคะห้องนี้ห้องหนึ่งก็มีต่ำส้มอย่างวันนี้
มีแม่น
เจ้า
แต่ยังมาลงมาเตื้อเลยรอสักครู่
เจ้าอันนี้สทเอนะเจ้า
หนุ่มห้องนี้โอเดสเหมาหมด
อันนี้ ผู้ชายในห้องนี้โอเดตเหมาหมดนะคะอันนี้คุณเอชลประทาน อันนี้คุณสดนะคะ อันนี้หัวหน้าห้องคุณนิก น้องไอซ์
พ่อเราอ่ะ
สทนอตเขาว่าเขาเป็นกิ๊กกันวะได้กันสองเตื้อ ได้กันสองเตื้อเมียมันมีสามคนกว่าเนี่ยสทนอตเนี่ย อันนี้อีป้อสุดหล่อสุดทัด
นี่นี่นี่ดูนี่เอามาคู่นี้นะ
เจ้าอุ้ยมุมตรงนี้เป็นชายหนุ่มที่หล่อที่สุดอีป้อโปรโมทร้านได้เลยเนอะ
ไอติมลุงจ่าถนนคนเดิน
ขายวันไหน
วันเสาร์อาทิตย์ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินไอติมลุงจ่าแต่เธอเป็นหมวดนะ
วันเสาร์บัวลาย วันเสาร์บัวลายวันอาทิตย์หน้าสามกษัตริย์
เจ้า
โปรโมทคือไอติมลุงจ่า
เจ้า
ฉายาชื่อร้าน
ทหารตำรวจข้าราชการท้องถิ่นพวกเราคือพี่น้องกัน เนอเขาเดินกินข้าวด้วยกันเจ้า ฮะพายก่อนจะได้รู้ว่าห้องเฮาหน้าตาดีแล้วก็มีความสุขขนาดไหนนะเจ้า
ตอนนี้มันบุญมาเนี่ยนะเนี่ย
ใครบุญมา
หัวหน้า
หัวหน้าบุญเหรอคะ
มันกบไปได้เข้ากล้อง
หัวหน้าใส่บุญนะเจ้า อันนี้น้องเอ AIS
AAS ค่ะ
แต่ความจริงอยู่ยังไม่ครบนะคะบางคนยังไม่มา เจ้า อันนี้ไปพอออกเพจฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะเจ้า
เจ้า
อันนี้บรรยากาศ ข้างๆนี่เป็นบรรยากาศพี่น้องนะเจ้าชั้นปีอื่นนะเจ้า
แต่ติงเฮาเต็มเหียบกับข้าวอ่ะ
มมร.ล้านนาตี้สันกำแพงนะเจ้า และนี่คือนะเจ้าทำไมโอเดตถึงตัดสินใจเรียนรัฐศาสตร์การปกครอง เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยกำนันสารวัตรกำนันกำนันสอทอหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่น ที่มีงานที่นี่เพื่อจะได้มีผัวเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะเจ้า จบข่าวรายงานจากโอเด็ต70กิบมาสจันสวัสดีเจ้า เออมาเฮียนตัวแค่ได้ผัวตัวนะกับพี่